สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้นะคะเราจะมาเฉลยการหารากที่ 2 โดยวิธีการตั้งหารกัน นักเรียนคงทำเสร็จแล้วนะคะ ถึงจะได้มาเปิดคลิปนี้ดู โอเค งั้นเดี๋ยวเรามาเฉลยพร้อมๆกันนะคะ วิธีคิดแล้วก็วิธีทำใครทำได้แล้วทำได้เลยนะคะ ตอบได้เลยนะคะ แล้วก็มาเช็คดูว่าคำตอบเท่าคุณครูไหมนะคะอ่ะเดี๋ยวคุณครูจะสอนคนที่ยังทำไม่ค่อยได้นะคะลูก ใครทำได้แล้วหนูก็เปิดคลิปยาวๆไปนะคะ แล้วก็ไปดูคำตอบเลยทีเดียวนะคะอ่ะคราวนี้ 26569 วิธีการแบ่งจำได้ไหมคะ เราต้องแบ่งจากตำแหน่งทศนิยม แต่เนื่องจากว่ามันเป็นจำนวนเต็ม เพราะฉะนั้นทศนิยมมันต้องอยู่ตรงสุดท้ายนะคะ คือมี 0 0อ่ะมี 0 0 แบบนี้ฉะนั้นเวลาเราแบ่งเราจะแบ่งจากทศนิยมไปทางซ้ายนะคะ แล้วก็แบ่งจากทศนิยมไปทางขวา แบ่งเพื่ออะไรลูก แบ่งเพื่อที่เราจะคิด เราจะหาตัวเลขมาคำนวณนะคะอ่ะตัวที่ 1 ตัวที่ 1 เราเลือกอะไรดีจึ๊บเดี๋ยวก่อน วิธีการดูดูยังไง วิธีการดูดูอย่างนี้นะคะ เมื่อเราแบ่งตัวเลขเสร็จแล้วว่ามีผลกับการที่เราจะใช้คำว่าอะไรเอ่ยนะลูกนะ อะไรเอ่ยคูณกัน 2 ตัวแล้วได้ไม่เกิน2อะไรเอ่ยคูณกัน 2 ตัวได้ไม่เกิน 2คำตอบคือ 1 กับ 1 ใช่ไหมคะ หลังจากนั้นหนูเอา1คูณ1แล้วใส่ตรงนี้ลูก1คูณ1ได้1นะคะ1คูณ1ได้ 1 แล้วหลังจากนั้นก็ทำการลบนะคะเดี๋ยวครูขอลบลูกศรก่อนเนาะ แล้วก็เนี่ยก็ลบกันปกติเลยค่ะพอลบกันปกติปุ๊บ2ลบ1ได้เท่าไหร่2ลบ1ได้1 2ลบ1ได้1นะคะ2ลบ1ได้1ก็ใส่ไว้ คราวนี้ปกติแล้วเวลาเราชักลงมาเราจะชักทีละตัวนะคะ แต่ถ้าเป็นรากที่2เราจะชักทีละ2ตัวนะคะ ชักทีละ2ตัวอ่ะ2ลบ1ได้1นี่ก็ชัก6 5ลงมานะคะหลังจากนั้นก็ไปหาตัวต่อไปค่ะ วิธีการหนูก็ป๊าบมาทางนี้จึกยาวๆจำได้ไหมทำไงต่อ เอาผลลัพธ์ที่ได้ เอาผลลัพธ์ที่ได้ คูณอะไรนะ ผลลัพธ์ที่ได้คูณกับ2นะคะ เราใส่ตรงนี้2คูณ1ได้เท่าไหร่2คูณ1ได้2นะคะ2คูณ1ได้2แล้วเราก็บอกว่า2อะไร คือ20ใช่ไหมคะ20อะไรคูณอะไรเราได้ไม่เกิน165 20อะไรคูณอะไรได้ไม่เกิน165ทด22คูณ2ได้เท่าไหร่โอ้44 24ดูสิ24คูณ4ได้เท่าไหร่ ได้96ใช่ไหมคะนั่นเองก็กลายเป็น20เท่าไหร่ดี25คูณ5เราลอง26คูณ6ดู ได้156ใกล้กว่าไหมถ้า27คูณ7เกินไหม เกินนะคะ เกินงั้นเราไม่เอา เกินงั้นเราไม่เอา เราก็เลยเอาแต่เลขอะไรพอ เลข6นะคะ เวลาได้เลข6เราใส่6ตรงไหนบ้าง ใส่6ที่นี่แล้วก็ใส่6ด้านบนนะคะ แล้วก็คำตอบที่ได้ใส่ตรงนี้ค่ะ26คูณ6ได้156โอเคไหม26คูณ6ได้156ลบทิ้งนะคะ เอามาลบกัน เอามาลบกัน ลบกันเหลือ9นะคะ นักเรียนก็ชัก6 9ลงมานะคะ เวลาชักเราชักทีละกี่ตัวนะ2ตัว งงวะเนี่ย ป๊าบ ตรงนี้ ตรงนี้ อย่างนี้2ตัวนะคะ แล้วก็ทำวนลูปไปเรื่อยๆค่ะ ถ้ามันมีอีกหนูก็จัดต่อไปอีกนะคะ จัดต่อไปอีก ทำเยอะๆ ทำบ่อยๆ เดี๋ยวจะเก่งเอง <laughs> จริงค่ะ คุณครูพูดจริง เดี๋ยวเก่งเองเอาคำตอบที่ได้หมายถึงเอาทั้งนี้เลยนะคะ เอาทั้ง16เลย ไม่ได้เอาเลข6ตัวเดียวนะคะ16คูณอะไรลูก16คูณ2ได้เท่าไหร่16คูณ2ได้32ใส่ตรงนี้ไว้นะคะ บางคนทำไปนานๆแล้วรู้สึกมันมีเทคนิคอะไรบางอย่างเกิดขึ้น ซึ่งก็แล้วแต่เขา ป๊าบนะคะ32คราวนี้กลายเป็น300ละ300อะไร320อะไรคูณกับอะไรแล้วได้ไม่เกินหรือเท่ากับ969 32อะไรคูณกับอะไรเนี่ยแล้วได้ไม่เกิน969หรือได้เท่ากับเลยก็ได้เนี่ยได้เท่ากับตัวนี้นะคะ บังเอิญว่าไงลูกลงตัวเป๊ะที่เลขอะไร ที่เลข3ลงตัวที่เลข3เลย นี่คือในกระดาษทดนะ339 326 339ดังนั้นเรียนก็ใส่เลข3ที่ไหนบ้าง ใส่เลข3ตรงนี้ใส่เลข3ที่คำตอบแล้วก็ใส่ผลคูณมาตรงนี้969พอดีเป๊ะนะคะพอดีเป๊ะเลย ดังนั้นก็จบ ดังนั้นก็จบนักเรียนก็บอกว่าอะไรคะ ดังนั้นข้อนี้นักเรียนต้องตอบค่าลบด้วยไหม ข้อนี้ต้องตอบค่าลบด้วยไหม ไม่ต้องตอบค่ะเพราะว่าเขาถามหารากที่2ที่เป็นอะไรลูก ที่เป็นบวกเขาถามหารากที่2ที่เป็นบวกนะคะนักเรียนก็บอกว่าคือเท่าไหร่ลูก163นะคะแค่นี้ไหวไหมไหวใครทำถูกบ้างยกมือขีดเส้นใต้ให้ครูด้วย <laughs> อย่างนี้ไม่เอา ไม่เอาต้องขีดยาวๆและตรงๆนะคะต่อไปข้อที่2ข้อที่2ข้อที่2ถ้านักเรียนคิดว่าไม่พอนะคะนักเรียนขึ้นหน้าใหม่เลยนะคะเดี๋ยวเผื่อมันชนกันนะคะเผื่อมันชนกันข้อที่2ข้อที่2ลองโจทย์พร้อมๆกันนะคะรากที่2ของ 543.722 นะคะข้อนี้วันก่อนคุณครูบอกให้หากี่ตำแหน่งนะลูก ให้หากี่ตำแหน่งฮะเอาทศนิยม ใครมา ขอเป็นทศนิยม2ตำแหน่ง ใช่ไหม2ตำแหน่งนะคะเพราะฉะนั้นเราต้องหากี่ตำแหน่ง หา3 หา3ตำแหน่ง นะคะ โชว์ให้ครูดู3ตำแหน่งเลยอ่ะวิธีทำ ก็เหมือนกับอันบนนะคะ มันเป็น pattern เดียวกันค่ะ วน loop ไป นะคะลูกอ่านก็เริ่มที่ น้ำเงิน น้ำเงิน 543.722 เขียนห่างๆนะ 543.722 นะคะจำได้ไหมเวลาเราแบ่งตัวเลขมาคำนวณเราแบ่งจากไหน เราแบ่งจากทศนิยม เฮ้ยเราแบ่งจากทศนิยมออกไป ดังนั้นเราก็เลยเป็นที่นี่ แล้วก็ที่นี่นะคะ ถ้าเราต้องการหา2ตำแหน่ง ต้องการหา2ตำแหน่งหรือ3ตำแหน่งคุณครูว่าต้องเติมอะไรได้แล้วเนี่ย ต้องเติม0อย่างนี้ใช่ไหมเป็นการรอรับ ตำแหน่งที่3เป็นการรอรับตำแหน่งที่3นะคะ โอเคไหมพอแบ่งได้เสร็จปุ๊บทำยังไงต่อ หาเลยค่ะ อะไรเอ่ย อะไรเอ่ยดูเลขอะไรเป็นหลักเลข5คูณกัน2ตัวได้ไม่เกิน5หรือเท่ากับ5นั้นได้อะไรลูก2 2ได้4นะคะแล้วก็เอามาลบกัน2 2 4เอามาลบกันลบกันเหลือเท่าไหร่1ต้องเชิญลงมาทีละ2ตัว ต้องเชิญลงมาทีละ2ตัวนะคะ ไม่งั้นเขาไม่ยอมมานะชักลงมาทีละ2ตัว โอเคหลังจากนั้นทำไงต่อ คำตอบที่ได้ คำตอบที่ได้คูณ2คำตอบที่ได้เนี่ย คำตอบที่ได้เนี่ยคูณอะไรลูกคูณ2 2คูณ2ได้เท่าไหร่พอดีเลย2คูณ2ได้4นะคะ4 40อะไรคูณอะไรเราได้ไม่เกิน143 40อะไรคูณอะไรได้ไม่เกิน143เดาดูลูก40เท่าไหร่พอคิดให้ดูอีกทีนึง ถ้า41คูณ1ก็ได้41น้อยไป42คูณ2ได้เท่าไหร่84น้อยไป43คูณ3ได้132ใกล้เคียงถ้า44คูณ4เกินไหม แค่ตรงนี้ก็ลูก4 4 16เกินยังไม่ได้ทดเลยงั้นเราก็ไม่เอานะคะเราก็เลือกเลขอะไรมาใส่ เลือกเลข3ตรงนี้แล้วก็ใส่ผลลัพธ์132ที่ข้างล่าง นะคะแล้วก็เอามาลบกัน ลบกันเหลือเท่าไหร่ ลบกันเหลือ1 เอ๊ะ339นะ เหมือนจะคิดเลขไม่ถูกนะเนี่ย เดี๋ยวดูดิลูก <laughs> เหมือนจะเมา เหมือนจะเมา <laughs> เหมือนจะ339อย่างนี้ เนาะไปเอามาจากไหนเนี่ยมึน อ่ะเอาลบกันลูก ลบกัน ลบกันได้14ใช่ไหมคะ14เอาผ่านจุดใส่จุด ผ่านจุดใส่จุด แล้วเราก็ ชัก2ตำแหน่งนี้ลงมานะคะ2ตำแหน่งนี้ลงมา ปึ้ง ปึ้งเอามาลบกัน นะคะงั้นก็มองเป็น 1,472 ไปนะคะ ต่อไปอันนี้ลบหน่อยเละเทะตุ้มเป๊ะ หรือว่าไว้ก่อนดี ไว้ไม่งง ดีไหมไว้ไม่งงนะอ่ะไว้ไม่งง ต่อไปเราดู 23 ค่ะ อ่ะ23 23 คูณเลยนะ ปั๊บ23 คูณ 2 แล้วใส่ที่นี่เลยค่ะ23 คูณ 2 ได้ 46 46 46 แต่เราคิดคือ 460 อะไรคูณอะไรอย่างนี้นะ 460 อะไรคูณอะไร 460 อะไร คูณกับอะไรแล้วได้ไม่เกิน 1,472 1,472ถ้านักเรียนคิดได้แล้วนะคะ คิดมาก่อนแล้ว มันจะตกที่เลขอะไรคะ เลข 3 เลข 3 นะคะ เลข 3 มันจะได้ 1 1389 1389 เอามาลบกัน เอามาลบกัน พอยังนะ เอามาลบกัน ได้ทำอย่างเงี้ยประมาณเนี้ยไปเรื่อยๆนะคะปั๊บ อ่ะ เอามาลบกันได้ 3 เท่าไหร่นะ ได้ 8 ได้ 1 1 3 1 8 ได้ 1เอาใหม่ ลบใหม่ เอาได้ 3 ก่อน 9 แล้ว 41 ได้ 3 อันนี้เหลือเท่าไหร่คะ เหลือ 8 ใช่ไหมคะ เหลือ 8 โอเค เสร็จแล้วเราก็ ชักอะไรลงมา ชัก 2 0 ลงมานะคะ เราชัก 2 0 ลงมาตรงนี้ จึ๊ก ปึ๊บปึ๊บตะกี้เราชักตรงนี้ใช่ไหมคะ ตึ๊ก โอเค ตะกี้เราชักตรงนี้ นะคะ ไม่ต้องเขียนอย่างคุณครูได้ค่ะ เดี๋ยวงง หรือถ้าเขียนแล้วไม่งงก็เขียนมานะคะ เสร็จแล้วพอได้งี้ปุ๊บมาถึงตอนวนลูปอีกแล้วลูก คำตอบที่ได้ เอาคำตอบที่ได้คูณเลยค่ะ คำตอบที่ได้ตอนนี้เรามีตั้ง 200 เราตีเป็น 233 นะคะ เอาคำตอบที่ได้เนี่ย 223 233 คูณ 2ใส่ตรงนี้จึ๊ก233 คูณ 2 233 คูณ 2 ได้ 466 4 6 6 อะไรคูณกับอะไรแล้วได้ไม่เกิน 8320 นักเรียนเช็คที่เลข2ก็ได้ ถ้าตรงนี้เป็น2 2ปั้งมันได้8ใช่ไหมคะมันน่าจะเกินนะเพราะว่ากว่าจะผ่านขั้นตอนเพื่อนๆไปทดกันมาอีกอะค่ะ มันได้เท่าไหร่ลูกได้1ครั้ง นะคะได้1ครั้งอ๋อหรือหนูจะได้งี้ก็ได้ค่ะ อ่ะลองเช็คที่เลข2ก็ได้ เนี่ย9เกินไหมคะเกินเราก็เลยไม่เอา นะคะเกินเราก็เลยไม่เอาเราแค่1ครั้งพอแล้วก็ใส่ตรงนี้ว่า4 6 6 1อ่ะเอามาลบกัน เอามาลบกัน น่าจะเหลือเยอะอยู่นะคะ อันนี้ได้อะไร9ได้5ได้อะไรลูก ได้6อันนี้เหลือ7ลบเหลือ3โหไม่พองั้นต้องชักศูนย์ลงมาอีก2ตัว ชักศูนย์ลงมาอีก2ตัวนะคะ โอเคก็ไปต่อ ปั๊บ ไอ้บนทำที่เหมือนเดิมอีกแล้วค่ะคราวนี้เอาอะไรบ้างเอา2 3 3 2 3 3 1เนี่ย2 3 3 1คูณ2จื้อ2 3 3 1คูณ2มันก็ได้เลยลูก2 1 2 2 3 6 2 3 6 2 2 4นะคะอ่ะตัวนี้เป็นตัวตัดสินแล้วค่ะจะตอบอะไร นะตัวนี้ กับตัวนี้ต้องเหมือนกันตัวนี้กับตัวนี้ต้องเป็นตัวเดียวกัน นะคะได้ประมาณถึงเลขเท่าไหร่ดี ได้ถึงเลข7เลย ได้ถึงเลข7เลย7 7 49 8 3 6 2 3อ่ะพอก่อน พอก่อนนะคะพักก่อนพักก่อนจะตอบละดังนั้น รากที่2 543.722ประมาณ เป็นนิยม2ตำแหน่งกันต้องประมาณว่าอะไรคะ 23.3 อะไร 23.3 อะไรตรงนี้สำคัญ 23.32 ค่ะ อย่างนี้ นะคะ 23.32 ประมาณนะลูก โอเคแล้วก็ตอบ จบ ขีดเส้นใต้กันว่ามีแค่2ข้อเอง นะคะ กันว่ามีแค่2ข้อโอเค แล้วคราวนี้มันมีตัวอย่างอีกอันหนึ่งที่เลยลองหาดูนี่ได้คำตอบเท่าไหร่ ข้อนี้ใช่ไหมคะได้คำตอบเท่าไหร่ หลายคนตอบได้ละ นะคะหลายคนตอบได้ใช้เครื่องคิดเลขมาแล้วตอบได้อ่ะ เขาใช้การสังเกตกันลูก ใช้การสังเกตดังนี้นะคะ นักเรียนจำได้ไหมคะว่านี่ รากที่2ของ121ตอบอะไร ตอบ11นะคะ อุ๊ย แล้ว รากที่2ของ1 2 3 2 1เนี่ยตอบอะไร1 2 3 2 1มันคืออะไรรู้ไหม มันคือ1 1 1ค่ะ เลขที่ตัวไฮนักเรียนก็ต้องสังเกตแบบรูปละตัวที่ครูไฮไลท์สีส้มกับจำนวนเลข1อ่ะมันมีความสัมพันธ์กันไหม กับจำนวนเลข1มีความสัมพันธ์กันไหม ถ้าไม่ชัวร์ขออีกตัว ถ้าไม่ชัวร์ขออีกตัวหนึ่ง ปั๊บนักเรียนลองไปเอา1คูณกัน4ตัวที่ลูก ขอโทษ1 4ตัวคูณกัน2ครั้ง เอา1 4ตัวคูณกัน2 1ครั้งอะค่ะเอา1 4ตัว1 1 1 1คูณ1 1 1 1ได้เท่าไหร่ ลองกดเครื่องคิดเลข1 4ตัวคูณ1 4ตัวได้เท่าไหร่ลูก เนี่ยมันเป็นเรื่องมหัศจรรย์นะ มันได้แบบนี้ออกมานะ มันได้แบบนี้ออกมานะ เห็นไหมเห็นแบบรูปที่สวยงามไหม ครูสวยของครูคนเดียวอ่ะอันนี้เลขอะไรลูกเลข4มี1กี่ตัว4ตัว แค่นี้พอยังยังไม่พอหนูก็ไปกดเครื่องคิดเลขต่อนะคะแต่ครูจะพอแล้ว อ่ะมาดูตรงนี้กัน ในนี้มี1 2 3 4 5 6 7และ8อยู่ตรงกลาง นะคะ1 2 3 4 5 6 7แล้วมี8อยู่ตรงกลางแล้วหลังจากนั้นมันก็7 6 5 4 3 2 1ค่อยๆไล่ลงไป ดังนั้นตอบดังๆเลยค่ะว่าข้อนี้จะต้องได้คำตอบคือ แม้ถ้าเรียนในห้องคงจะแย่งกันตอบเนาะนะ มี1ทั้งหมดกี่ตัว มี1ทั้งหมดกี่ตัว ปั๊บ มีเลข1 8ตัว อย่างนี้จึ๊กจึ๊ก โอเคไหมคะ โอเคนะคะบางทีคุณครูก็ขี้เกียจพูดเผื่อหนูจะเบื่อเสียงคุณครูก็เลยเปิดเพลงให้ฟังนะคะโอเคเดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันนะคะจะเป็นการหารากที่2ของตัวที่ติดกลนนะคะหารากที่2ของตัวที่ติดกล โอเคนะลูก วันนี้คลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะสวัสดีค่ะ